นึกถึงบิ๊กไบค์มือสองต้องนึกถึงร้าน BOY นะ เพราะว่าของเรามีเกือบทุกรุ่นและทุกยี่ห้อให้เลือกนะ ไม่เชื่อลองดูคลิปนี้ให้จบนะ คุณดูแน่นอนว่าเรามีรุ่นไหนบ้างอะเราก็ลองถ่ายดู แซด แปดสาม ลำเรามีให้เลือกนะ Hyper มีเหมือนกัน ฝั่งนู้น แซด เก้า รุ่นที่บอกว่าแรงๆของตระกูล Z นะ นี่ของเรามีเหมือนกัน แซด แปด แซด เก้าร้อย มีครบนะ จบที่เดียวตัวใหม่ตัวเก่า นี่ตัวนี้ก็มี แซด เก้า เท่ๆดุดัน ไม่เกรงใจใครนะโคตรหล่อเลยนะเห็นปะแล้วมาดูฝั่งนี้ดิ เอ็กซ์ อาร์ เก้าร้อย มีเหมือนกัน แซด เอ็กซ์ หก อาร์ บอกว่าโหลดหน้าหน่อยทรงแม่งได้หมอบๆเลย มีเหมือนกันอาตาก็มามาแพนฝั่งนี้หน่อย ทรงจะได้แบบดูหล่อๆแบบว่าสปอร์ตจริงๆนะ เห็นปะ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ แม่งโคตรหล่อดุดันจัดนี่ ปกติมีเหมือนกันเห็นปะโคตรเยอะนะแต่ก็ลองแพนสูงๆนะฝั่งนี้นะโคตรเยอะเลยเห็นปะ naked ฝั่งนี้คือเต็มเลยนะโคตรหล่อข้างหน้านี่ก็จะเป็นสปอร์ตนะ อาร์ หก แซด พัน แซด อาร์ วัน เอ็ม มีเหมือนกันเห็นปะโคตรหล่อโคตรเท่นะคาร์บอนแท้ทั้งลำ Ducati Diavel พันสองมีเหมือนกันนะอันนี้ออกข้างกันราคาเป็นล้านกว่าบาทนะโคตรแพงเลยนะ ลองดูฝั่งนี้ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ มีสองคัน ซี บี อาร์ พันมีหนึ่งคัน แซด เอ็กซ์ หก อาร์ สีเขียวเหนียวซับมีหนึ่งคัน และ ซี บี พันมีหนึ่งคัน โคตรเยอะอะดูดิ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ วัยรุ่นที่อยากได้ว่าพี่ แซด เอ็กซ์ มีไหมนี่มีเหมือนกัน เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด มีเหมือนกัน รถปีศาจ เอ็ม ที ศูนย์เก้า มีเหมือนกันนะโคตรเยอะนะอ่ะฝั่งนี้ก็ อาร์ เซเว่น ก็มีเหมือนกันโคตรเยอะเลยนะ แซด พันมีเหมือนกัน แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ มีเหมือนกัน รุ่นเลย
ซี อาร์ เอฟ ของค่าย Honda
ซี อาร์ เอฟ นะฮะเป็นของ Honda มีเหมือนกันนะค่อนข้างเยอะเลยแต่ก็ต้องแพนดูในร้านนะรถเยอะจริงๆนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น X-Max Forza คือเต็มเลยนะ มือหนึ่งอยู่ข้างหน้ามือสองอยู่ข้างหลังคือโหค่อนข้างที่จะเยอะนะ แล้ววันนี้มีรถเข้าใหม่ประมาณ ยี่สิบ คันน้ำมันนะของเราใช่ปะ
ใช่ใช่เยอะมากเลยเด่น
คือค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะของเรา X-Max Forza เต็มเลยนะ อยากได้จัดทรงหล่อๆมาได้เลย BOY จบแน่นอนตัวเก่าตัวใหม่มีหมด ฝั่งนี้ก็จะเป็นตระกูลบิ๊กไบค์เกือบทั้งหมดเลยนะ เพียงสาขาอ้อมน้อยเห็นปะ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ ซี บี หกห้าศูนย์ โอ้โหมีหมด แซด เก้า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ รุ่นนิยมมีเหมือนกันมีหมดเลยนะฮะ ค่อนข้างเยอะแล้วใช่ไหมมอนโอ้โห
เยอะมากเด่น
ดูดิ คือมันเยอะแบบเยอะจัดเลยนะ คือบอกแล้วฮะ นึกถึงบิ๊กไบค์มือสองต้องนึกถึงร้าน BOY นะ Forza โฉมใหม่ ลองดูฝั่งนู้น ทางเดินไม่มีแล้วจ้า
ไม่มีเหมือนกันครับไม่มีครับโดน
ใช่ปะ คือมันค่อนข้างเยอะมากนะฮะ X-Max Forza ตอนนี้ Forza โฉมใหม่มีค่อนข้างเยอะนะโหโคตรเยอะอะดูดิ สาย touring จบที่เดียว
เยอะจัดอะ
BOY แต่ก็ลองแพนสาย touring ฮะ โอ้โห เยอะมาก คือเป็นรถที่บอกว่าค่อนข้างเยอะเวปป้าเวปป้ามอนฝั่งนี้หน่อย
อุ้ยเวปป้า
รามิต้าเวปป้ามีหมดนะ เยอะจริง ฝั่งนู้นโอ้โหเต็มตาก็ลองค่อยๆแพนดูนะ เชื่อไม่เชื่อ ถ้าคุณมาร้าน BOY นะของเราคือเยอะจริงๆนะฮะ คือเอาไงว่าถ้านึกถึงบิ๊กไบค์มือสองต้องนึกถึงร้าน BOY เท่านั้น เพราะว่าของเราฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าโอนและฟรีภาษีพรบนะฮะ ใครที่บอกว่าอยากได้รุ่นไหนนะ คือของเราบริการค่อนข้างดี เพราะว่าส่งให้ฟรีทั่วประเทศ ไม่ว่าจะอยู่อำเภออะไรจังหวัดอะไรใช่ปะ
ใช่
ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์และเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์เกือบทุกคันนะ
ถูกต้อง
วันนี้อยากได้รถรุ่นไหนนึกถึงร้าน BOY นะครับสวัสดีครับ